สวัสดีค่ะ พบกับจ๋าอัมโฮมคาร์ วันนี้จ๋าจะพามารู้จัก อีโก้คาร์แบรนด์หลักอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจกันเลยค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าคันนี้จิ๋วแต่แจ๋วกันเลย นี่เลยค่ะ ตัว Honda Brio ตัว หนึ่งจุดสอง V ปี สองพันสิบสาม ค่าตัวคันนี้อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนสบายๆอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาทต่อเดือนค่ะ หรือลูกค้าเลือกรับอัตราดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า บาทต่อปีค่ะ ในส่วนของตัวรถนะคะ จะเป็นสีขาวเดิมจากโรงงานค่ะ รับประกันจากทางร้านได้เลยนะคะ ว่ารถคันนี้ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแต่อย่างใด คันนี้มาพร้อมกับ แม็ก ที อี สามเจ็ด นะคะ ยางใหม่ พร้อมชุดแต่งมือจับโครเมียมรอบคันค่ะ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำ คอนโซลสีดำตัดน้ำตาลนะคะ มีกล้องบันทึกภาพหน้าหลังให้ค่ะ ตัวนี้จะรองรับ เอ็ม พี สาม ซี ดี บลูทูธให้นะคะ แอร์ตัวนี้จะเป็นแอร์มือหมุนค่ะ ลูกค้าต้องออกแรงนิดนึงนะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสองพัน เท่านั้นเอง เรามาดูส่วนท้ายรถกันเลยดีกว่านะคะ คันนี้บอกได้เลยว่ามีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด สอง จุดนะคะ จุดที่ หนึ่ง จุดที่ สอง จุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือในส่วนของกล้องมองหลังนะคะ และท่อนิโตะค่ะที่เราแถมมาให้นะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ เห็นชัดๆเลยว่าคันนี้น็อตสวยมากค่ะ ยังไม่มีใครแกะเล่นนะคะ และในส่วนของเม็ดอาร์ตค่ะ ได้เลยเห็นชัดเจนมากเลยสวยเหมือนคนพูดเลย นี่ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ บอกเลยค่ะว่าคันนี้เก็บแมวได้ห้าตัว มันจะเล็กนิดนึง มันเลยเก็บได้แค่ห้าตัว ไปดูห้องเครื่องกันเลยนะคะ นี่เลยห้องเครื่องของเรา ว้าว ใหม่เอี่ยมมากเลยค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าห้องเครื่องของเราได้เดิมทุกจุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน็อตเนาะโอ้และในส่วนของตัวเครื่องนะคะจะรับประกันได้เลยว่าทางร้านของเราค่ะ มีรับประกันผ่านศูนย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์นะคะ ผ่านศูนย์ Honda นาน หนึ่ง ปีหรือ หมื่น โลค่ะสำหรับ Eco Car คันนี้นะคะ ถือว่าราคาค่อนข้างถูกและผ่อนสบายค่ะ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานทุกเพศทุกวัยได้เลยทีเดียวนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าขับใกล้สบายขับไกลหายห่วงนะคะ ทางร้านเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ค่ะ ฟรีในเรื่องของค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าเครดิตดีอนุมัติง่ายภายใน หนึ่ง วันได้ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถจองออนไลน์มายังที่เพจได้ค่ะ หรือโทรมาติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เก้า สี่ เก้า เก้า หก หนึ่ง หก เบอร์จ่าได้เลย สุดท้ายนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพจร้านด้วยนะคะ วันนี้จะขอลาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ